เรื่องบันไดสยอง หลายคนเชื่อว่าโรงเรียนคือสถานที่ที่ให้ความรู้ความสนุกแก่นักเรียน แต่ใครจะไปรู้ว่าบางโรงเรียนอาจจะให้มากกว่านั้นก็เป็นได้ เพราะมันอาจพ่วงความหลอนมาให้นักเรียนได้พบเจออยู่เสมอ ดังเช่นเรื่องราวของนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งที่พบเจอมา เพราะเธอเพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่ได้ไม่แค่กี่เดือน แต่ถึงแม้เพิ่งจะย้ายเข้ามาใหม่ มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรสำหรับเธอเลย เพราะเธอเป็นคนเข้ากับคนง่าย จึงทำให้มีเพื่อนเร็ว มีอยู่วันหนึ่ง เธอกับเพื่อนอยู่ซ้อมกีฬาจนดึก พอจะกลับบ้าน ก็นึกได้ว่าตัวเองลืมของไว้บนอาคาร เธอจึงชวนเพื่อนเดินขึ้นไปเอา แต่ในช่วงเวลานั้นมันก็ดึกมาก และบนอาคารมันก็ดูเงียบและน่ากลัว เพื่อนก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาเอาดีกว่า แต่เธอก็ยืนยันว่าต้องขึ้นไปเอาคืนนี้ เธอเลยขอขึ้นไปคนเดียว เพราะเพื่อนก็ไม่อยากเดินขึ้นตึก แล้วก็ไม่กล้าไปด้วย เธอเดินขึ้นมาถึงห้องเป้าหมาย และหยิบของได้ เธอก็มองไปรอบๆ แล้วยิ้ม พร้อมกับคิดว่า อาคารเรียนก็คืออาคารเรียน ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะกลัวอะไรนักหนา หลังจากได้ของ เธอก็หันหลังกลับ เพื่อเดินลงจากตึก แต่ในตอนที่เดินออกจากห้องได้ไม่กี่ก้าว เธอก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังมาตลอด และพอหันไปก็ไม่เจอใครเลย นอกจากความมืดของอาคาร เธอจึงรีบหันหลังและรีบลงบันไดไป แต่ในตอนที่ลงบันไดทุกก้าวเดิน มันเหมือนมีคนเดินตามหลังมาในระยะที่ใกล้มาก เพราะเสียงการลงเท้ามันค่อนข้างแน่ชัดว่าไม่ได้มีเสียงเท้าเธอคนเดียว เธอจึงเดินไป รวบรวมสติไป แล้วหันกลับไปมองอีกครั้ง แต่ก็ไม่เจออะไรเลย เธอจึงถอนหายใจเบาๆ ก่อนที่จะเดินลงมาจากชั้นที่3 แต่พอเริ่มก้าวเดิน เธอก็ได้ยินเสียงคนนับขั้นบันไดที่เธอเดินเป็นระยะ 1 2 3 4 5 พอเสียงมันนับถึงขั้นที่ 5 เธอก็เลยหยุดเดิน พร้อมหัวใจที่เต้นรัวๆ ก่อนที่จะกลืนน้ำลายเบาๆ แล้วหันไปมองที่มาของเสียง ซึ่งในตอนนี้มันก็ทำให้เธอต้องอ้าปากค้าง เพราะเธอเห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ใบหน้ามีแต่เลือดไหลลงมาจากหัวเลือดเต็มหน้าไปหมด นักเรียนคนนั้นกำลังนั่งยองๆ อยู่ที่บันไดขั้นบนสุด แล้วจ้องมองมาที่เธอ ก่อนที่จะยิ้มให้เธอ จนเธอเห็นฟันสีดำของเขา และแน่นอนว่าพอเห็นแบบนั้น เธอก็ร้องกรี๊ดดังลั่น แล้วหันหน้าวิ่งหนี แต่พอเริ่มวิ่ง เสียงนั้นก็ยังนับขั้นบันไดต่อ 6 7 8 9 10 11 12 13 และพอนับถึง 13 มันก็มีเสียงหัวเราะแบบเยือกเย็นดังตามหลังเธอมา ก่อนที่เธอจะรู้สึกคล้ายๆกับว่าตอนจะก้าวลงบันไดของขั้นสุดท้าย เหมือนเธอโดนผลักอย่างแรง จนทำให้เธอ กลิ้งลงจากชั้น2ลงไปนอนเจ็บที่ชั้นที่1และในช่วงเวลานั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปมองที่ขั้นบันได ก็เห็นว่านักเรียนคนนั้นยืนยิ้มให้เธออยู่ ก่อนที่เพื่อนของเธอ จะมาลากเธอออกจากตรงนั้นไป แล้วพาไปส่งโรงพยาบาลทันที ซึ่งพอมาถึงโรงพยาบาล หมอบอกว่าเธออาการค่อนข้างหนัก เพราะขาหักจึงต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนาน ส่วนเธอเอง ก็ยังคงตกใจและอยู่ในอาการหวาดกลัว จนเพื่อนๆต้องยอมเล่าเรื่องหนึ่งให้เธอฟังว่า ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนหลอนกับบันได 13 ขั้น เพราะโดยปกติแล้วโรงเรียนที่ญี่ปุ่น จะมีบันไดขั้นสูงสุดไม่เกิน 12 ขั้น แต่ขั้นที่ 13 นั้นจะปรากฏออกมาอย่างลึกลับในยามค่ำคืน และถ้าใครบังเอิญโชคไม่ดี เดินไปเหยียบบันไดขั้นที่ 13 นี้เข้า ก็จะถูกวิญญาณทำร้ายทันที มีบางคนถึงกับต้องตายไปเลยก็มี เลยทำให้นักเรียนญี่ปุ่นในยุคก่อน กลัวว่าจะเดินไปเหยียบบันไดขั้นนี้มาก โดยที่ไม่รู้ตัว จนบางครั้งการขึ้นลงบันไดจะต้องนับขั้นทุกขั้น ส่วนสาเหตุของบันไดขั้นที่ 13 นี้ เล่าต่อๆกันมาว่า เคยมีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุตกบันไดตาย เด็กคนนั้นเลยกลายเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบันไดขั้นที่ 3 นั่นเอง และสิ่งที่เพื่อนๆของเธอเล่าให้ฟังนั้น มันก็ทำให้เธอหลอนทุกครั้งในตอนที่ต้องกลับมาเรียน และทุกครั้งที่ขึ้นลงบันได เธอจะต้องคอยนับขั้นบันไดตลอดเวลา